คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริการอบเพลย์ออฟครับเป็นเช้าวันจันทร์ครับ ลงสนามทั้งหมด สอง คู่ครับ แล้วก็หยิบยกมาวิเคราะห์ทั้ง สอง คู่ โดยคู่แรกครับคลิฟแลนด์คาวาเลียครับวันนี้เปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse เจอกับอินเดียนาเพเซอร์ตอนตีห้าตามเวลาในประเทศไทย และอีกหนึ่งคู่เกมหนีตายระหว่างฮุสตันร็อกเก็ตเล่นในบ้านเจอกับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ตอนเจ็ดโมงครึ่งคู่ที่สองนี่ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับใครแพ้ตกรอบทันทีครับ สรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้มีคู่เดียวเท่านั้นครับ แล้วก็น่าผิดหวังสำหรับ แอล เอ Clippers ครับ ก่อนแข่งเป็นรองอยู่ สอง แต้มครับ ซึ่งในคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่ง แอล เอ Clippers และในควอเตอร์แรกครับ แอล เอ Clippers ก็มีเกมรับที่ยอดเยี่ยมครับ ปิดควอเตอร์แรกได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับทรงบาสในควอเตอร์แรกก็ต้องบอกว่าสู้ได้แบบสบายๆครับ แต่หลังจากที่ออกสตาร์ทในควอเตอร์ที่ สอง ครับ ก็เป็นทางด้านเดนเวอร์นักเก็ตเกมรุกติดเครื่องครับ แอล เอ Clippers ก็พยายามตั้งรับแบบเต็มที่ก็ไม่สามารถกันอยู่ครับ ก็นำทีมโดยนิโคลาโยคิชกับอารอนกอร์ดอนครับโชว์ฟอร์มได้ดีเป็นพิเศษ ควอเตอร์ที่สองเดนเวอร์เอาชนะไปได้ สามสิบเจ็ด ต่อ ยี่สิบเอ็ด ครับ สตาร์ทควอเตอร์สามมาก็เป็นเดนเวอร์นักเก็ตครับก็เล่นดีกว่ามากครับบางช่วงนำถึง สามสิบ กว่าแต้ม แอล เอ Clippers ก็สู้แบบสุดชีวิตแล้วครับแต่สุดท้ายก็สู้ไม่ไหวครับควอเตอร์ที่ สี่ ก็ตัดสินใจพักผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดครับเนื่องจากเกมขาดลอยครับและสุดท้ายเดนเวอร์นักเก็ตเอาชนะไปได้แบบสบายๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง กราบขออภัยสำหรับ แอล เอ Clippers ในวันนี้ด้วยครับมาดูรอบรองชนะเลิศสายตะวันออกเกมแรกครับคลิฟแลนด์คาวเลียทีมอันดับหนึ่งสายตะวันออกเจอกับอินเดียนาเพเซอร์ทีมอันดับสี่โดยเจ้าบ้านมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับดารุสกาแลนโดนแวนมิเชลแม็กซ์สตรูทอีวานโมบรีแล้วก็จาริตอัลเลนครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็มีดารุสกาแลนต้องเช็ควันต่อวันครับแต่คาดว่าน่าจะลงสนาม ส่วนทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ทีมเยือนครับนำโดยมหาเทพไทริสฮาลิเบอร์ตันปาสกาลเซียแคมไมส์เทอร์เนอร์เอนดรูเนมฮาร์ดครับแล้วก็อารอนเนสมิธผู้เล่นบาดเจ็บของอินเดียนาเพเซอร์ไม่มีครับมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบในวันนี้ครับโดยเกมนี้เป็นเกมแรกในรอบรองชนะเลิศครับใครชนะก็ถือว่ากุมความได้เปรียบไว้ก่อนครับสิ่งที่น่าสนใจสถิติการพบกันใน regular season สี่ เกมครับเพเซอร์กลับทำได้ดีกว่าครับสามารถเอาชนะคลิฟแลนด์คาวเลียได้ถึง สาม เกม แต่อย่างไรก็ตามครับการเจอกันในรอบเพลย์ออฟย่อมต่างจาก regular season แบบสิ้นเชิงครับวันนี้คลิฟแลนด์คาวเลียน่าจะเอาจริงแบบสุดๆ แปด แต้มที่เปิดมาดูเหมือนแพงแต่น่าจะข้ามฟากได้อยู่ดี ส่วนคู่ที่ สอง คู่หยุดโลกครับ Elimination Game สำหรับ Houston Rockets กับสะพานทอง Golden State Warrior โดยเจ้าบ้านทีมจรวดนำโดยเจ้าอ้วนเฟร็ดแวนวีดเจเลนกรีน อาเมนทอมสัน ดีลอนบรูคส์ แล้วก็อัลเพเรลเซนกุนครับ ส่วนทีมเยือนสะพานทอง Golden State Warrior นำโดยมหาเทพสตีเฟนเคอรีกับเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ เสริมด้วยพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนครับ บัดดี้ฮิลแล้วก็แกรี่เพตันเดอะเซคันเป็นตัวจริงในวันนี้ โดยการเจอกันในเกมล่าสุดที่เชสเซนเตอร์ครับสะพานทองก็น่าเสียดายครับไม่สามารถปิดซีรีส์ได้แพ้คาบ้านไป หนึ่งร้อยเจ็ด ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับสะพานทองจะพลาดอีกไม่ได้ครับก็ตกรอบทันทีครับ ส่วนฮูสตันร็อกเก็ตวันนี้ได้เปรียบเพราะเล่นในบ้านครับแถมผลงานใน regular season ก็ดูดีกว่าสะพานทอง และทุกสำนักก็มองว่าฮูสตันครับเป็นต่อประมาณ สาม แต้มครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผมก็ยังเชื่อมั่นในฝีมือของเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ครับในลูกเก๋าของเขาครับ แล้วก็ความเขี้ยวของสเตฟเฟนเคอรีในช่วงท้ายเกมครับสะพานทองน่าจะสู้ได้แพ้คงไม่เกิน สาม แต้ม ทัศนะจารย์เจ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า คลิปแลนด์คาวเลียครับเจอกับทางด้านเพเซอร์ครับคลิปแลนด์ต่อ แปด แต้มน่าจะข้ามฟากได้ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับแม้สะพานทองจะฟอร์มไม่ดีในเกมล่าสุด แต่วันนี้ผมกัดฟันเลือกสะพานทองจองชัย ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ